สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่คอมพิวเตอร์หรือว่า เอ ไอ เนี่ย เขาต้องเลือกอะไรสักอย่าง เขาคิดยังไงกันนะ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาแงะสมองกลของพวกมันดูกัน อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ เลยนะครับ สถานการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ก็คือตอนจะซื้อมือถือใหม่สักเครื่องนี่แหละ โอ้โห ตัวเลือกมันเยอะแยะไปหมด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ารุ่นไหนมันดีที่สุดสำหรับเรา คือในหัวเราเนี่ยมันจะมีเสียงตีกันตลอดเลยใช่ไหมครับ เสียงหนึ่งจากใจมันก็จะบอกว่า โห รุ่นนี้สวยจัง แต่อีกเสียงหนึ่งจากสมองก็จะเถียงว่า เดี๋ยวก่อน รุ่นนั้น ซี พี ยู เร็วกว่านะ มันคือสงครามย่อมๆระหว่างอารมณ์กับเหตุผลเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่คนกับคอมพิวเตอร์ต่างกันสุดๆเลย คือในขณะที่เราใช้อารมณ์ ความรู้สึกมาปนๆกับการตัดสินใจได้เนี่ย คอมพิวเตอร์มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ มันต้องการอะไรที่เป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน ต้องหาทางเปลี่ยนความรู้สึกที่มันวัดไม่ได้เนี่ย ให้กลายเป็นตัวเลขที่มันคำนวณออกมาได้ ถูกต้องเลยครับ เพื่อที่จะหาตัวเลือกที่ดีที่สุดให้ได้เนี่ย เราต้องแปลงความชอบของเราให้กลายเป็นตัวเลขให้ได้ก่อน และเครื่องมือที่เขาใช้กันในวงการ Data Science เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า Weighted Decision Matrix หรือถ้าแปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ ตารางตัดสินใจแบบถ่วงน้ำหนักนั่นเองครับ แล้วจะบอกว่าการตัดสินใจแบบใช้เหตุผลทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะดูซับซ้อนแค่ไหนก็ตาม จริง ๆ แล้วมันแยกส่วนประกอบออกมาได้แค่ สาม อย่างหลักๆ เท่านั้นเอง ซึ่ง สาม อย่างนั้นก็คือ หนึ่ง. ตัวเลือกหรือ option สอง. เกณฑ์ที่เราใช้ตัดสินหรือ criteria และ สาม. อันนี้สำคัญมาก คือน้ำหนักหรือ weight อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อน ตัวเลือกหรือ options อันนี้ง่ายมาก มันก็คือไอ้ของที่เรากำลังจะเอามาเทียบกันนั่นแหละครับ อย่างในตัวอย่างของเราก็คือมือถือรุ่น A กับมือถือรุ่น B ซึ่งถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็จะเรียกของพวกนี้ว่า input data หรือก็คือข้อมูลดิบที่เราป้อนเข้าไปในระบบนั่นเองครับ อย่างที่ สอง ก็คือเกณฑ์การตัดสินหรือ criteria ครับ ลองนึกภาพว่ามันคือไม้บรรทัดที่เราจะเอาไปวัดตัวเลือกแต่ละอันนั่นแหละ เช่น เราจะวัดเรื่องคุณภาพกล้อง เราจะวัดเรื่องความเร็ว ซี พี ยู หรือว่าราคา แต่หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือ เกณฑ์พวกนี้เนี่ยมันต้องวัดออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดๆ ได้นะครับ และแล้วก็มาถึงส่วนประกอบสุดท้าย ส่วนที่ สาม และผมบอกเลยว่านี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการตัดสินใจทั้งหมดครับ นั่นก็คือน้ำหนักหรือ weight เพราะไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละครับ ที่จะทำให้การตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นของเราจริง ๆคำว่าน้ำหนักในที่นี้เนี่ย มันก็คือการตอบคำถามง่าย ๆ กับตัวเองครับว่า แล้วเรื่องนี้เราให้ความสำคัญกับมันมากแค่ไหนกันนะ มันคือตัวเลขที่เรากำหนดขึ้นมาเองเลย เพื่อบอกว่าเกณฑ์ข้อไหนสำคัญกับเรามาก ข้อไหนสำคัญน้อย อ่ะ ดูภาพนี้แล้วจะ get เลยครับ เห็นไหมครับว่าสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์เนี่ย ความเร็ว ซี พี ยู คือที่สุด ให้ไปเลย ห้า ดาวเต็มๆ ส่วนเรื่องกล้องเหรอ อาจจะดาวเดียวก็พอ แต่พอเป็นสายเซลฟี่ปุ๊บ โอ้โห กลับด้านกันเลย กล้องนี้ต้อง ห้า ดาวเท่านั้น ส่วน ซี พี ยู อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ และเนี่ยแหละครับคือคำตอบว่าทำไมมือถือที่ดีที่สุดของแต่ละคนมันถึงไม่เคยเหมือนกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เรามีของครบทั้ง สาม อย่างแล้วนะ มีทั้งตัวเลือก มีเกณฑ์ แล้วก็มีน้ำหนัก ถึงเวลาเอาทุกอย่างมาเข้าสูตรคำนวณเพื่อหาผู้ชนะกันแล้วครับ มา มาลองคิดเลขสนุกๆ ไปพร้อมกันเลย โอเค สมมุติว่าเรามีมือถือ สอง รุ่นให้เลือกนะครับ คือรุ่น X กับรุ่น Y ดูที่ตารางนะ รุ่น X เนี่ย คะแนนกล้องดีมาก ได้ เก้า เต็ม สิบ เลย แต่คะแนนเล่นเกมได้แค่ ห้า ในขณะที่รุ่น Y เนี่ย กล้องอาจจะกลางๆ ได้ หก คะแนน แต่คะแนนเล่นเกมนี่สูงปรี๊ดเลย ได้ไป เก้า ย้ำนะครับว่านี่คือคะแนนดิบๆ ของมันนะ ยังไม่ได้เอาน้ำหนักความชอบของเราเข้าไปคิด ทีนี้เราจะสวมบทเป็นเกมเมอร์กันครับ ซึ่งสำหรับเกมเมอร์เนี่ย เราจะให้น้ำหนักความสำคัญกับการเล่นเกมสูงถึง แปด คะแนน และให้ความสำคัญกับกล้องแค่ สอง คะแนนพอ มาเริ่มกันที่รุ่น X นะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆเลย คือเอาคะแนนแต่ละด้านไปคูณกับค่าน้ำหนักของมัน ก็คือเอาคะแนนกล้อง เก้า ไปคูณกับน้ำหนักกล้องคือ สอง แล้วก็บวกกับคะแนนเกม ห้า ไปคูณกับน้ำหนักเกมคือ แปด คิดเลขออกมาก็จะได้คะแนนรวมเท่ากับ ห้าสิบแปด ครับอ่ะจำเลขนี้ไว้ในใจก่อนนะ ห้าสิบแปด ต่อไปมาดูคู่แข่งอย่างรุ่น Y กันบ้าง ใช้สูตรเดิมเป๊ะๆเลยครับ คือเอาคะแนนกล้อง หก คูณน้ำหนัก สอง แล้วก็บวกกับคะแนนเกม เก้า คูณน้ำหนัก แปด และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แปดสิบสี่ คะแนน โอ้โห ทิ้งห่างไปเยอะเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นสำหรับเกมเมอร์คนนี้คำตอบมันชัดเจนมากครับ รุ่น Y คือผู้ชนะแบบใส ๆ เลย เห็นไหมคะว่าพอเราเอาตัวเลขเข้ามาช่วยจัดระบบความคิดเนี่ย เรื่องที่ดูเหมือนจะตัดสินใจยาก มันก็กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีเลย มาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ มันก็เป็นแค่เทคนิคช่วยตัดสินใจธรรมดาธรรมดานี่นา แต่จะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ เพราะความจริงแล้ว หลักการง่าย ๆ ที่เราเพิ่งนั่งคิดเลขกันไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ มันคือพิมพ์เขียวเดียวกันเป๊ะๆ กับที่ เอ ไอ ระดับโลกใช้ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันของเราอยู่ตอนนี้เลย ใช่แล้วครับ ไอตรรกะแบบคะแนนคูณน้ำหนักนี่แหละ คือสิ่งที่ เอ ไอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Netflix, TikTok, Shopee หรือ Lazada เขาใช้ในการเลือกและแนะนำสิ่งต่างๆ มาให้เราเห็นในทุกๆวัน กลับมาที่คำถามที่หลายคนน่าจะเคยถามตัวเอง เฮ้ย ทำไม TikTok มันรู้ใจเราขนาดนี้ ทำไมมันถึงรู้ได้ว่าเราชอบดูคลิปแนวไหนกันแน่ คำตอบก็คือ หลักการน้ำหนักที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปนี่แหละครับ ทุกการกระทำของเราบนแอปเนี่ย มันคือการให้น้ำหนักโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย อย่างถ้าเราดูคลิปไหนจนจบปุ๊บ เอ ไอ มันก็จะให้น้ำหนักค่าบวกเยอะๆกับคอนเทนต์แนวนั้น แต่ถ้าเราเห็นปุ๊บ แล้วปัดทิ้งทันทีปุ๊บ มันก็จะให้น้ำหนักค่าติดลบ พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ มันกำลังเรียนรู้น้ำหนักความชอบของเรา จากทุกการกด ทุกการปัด ทุกการหยุดดูตลอดเวลาเลยครับ และทีนี้พอได้รู้ความลับเบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว ครั้งต่อไปที่เราเห็น เอ ไอ แนะนำหนัง เพลง หรือว่าสินค้าอะไรขึ้นมา เราอาจจะไม่ได้มองว่า โอ้โห มันรู้ใจจังอีกต่อไปแล้วก็ได้ แต่เราจะเริ่มมองเห็นมันเป็นแค่สมการที่กำลังสะท้อนพฤติกรรมของเรากลับมาให้เราดู ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่เป็นคนตัดสินใจ